สวัสดีครับผมน้องเศกนะครับคลิปนี้ผมก็จะมาสปอยหนังเรื่อง gold ทองข้าใครอย่าแตะ หนังเปิดเรื่องมาที่ผู้ชายคนนี้ที่มีชื่อว่าเวอร์จิลครับเวอร์จิลเนี่ยได้เดินทางมาที่นี่เพื่อมาพบกับชายอีกคนที่จะพาตนนั้นไปทำงานที่ compound ก็คือไอ้ compound เนี่ยมันจะเป็นประมาณว่าแบบไซต์ก่อสร้างอะไรประมาณนี้และในระหว่างที่โชเฟอร์กำลังขับรถไปส่งเวอร์จิลอย่างที่นั่นด้วยความที่เป็นคนเมืองทนร้อนไม่ค่อยได้เนี่ยเวอร์จิลเขาก็เลยเปิดแอร์รถครับแต่ว่าคีเนี่ยเขาก็ไม่ยอมให้เวอร์จิลนั้นใช้แอร์เลยครับเพราะว่าการเปิดแอร์แรงๆเนี่ยมันจะทำให้รถยนต์นั้นขับต่อไปไม่ได้และพอทั้งคู่เดินทางข้ามทะเลทรายไปกันจนถึงค่ำคีเนี่ยเขาก็ได้ชวนเวอร์จิลนั้นคุยสัพเพเหระครับว่าทำไมนายเนี่ยถึงจากเมืองใหญ่มายังที่นี่ดินแดนทะเลทรายแห่งนี้เนี่ยมันไม่มีอะไรดีหรอกนะและหนังในตอนนี้มันก็ได้ทำให้พวกเรารู้ครับว่าเวอร์จิลคนนี้เนี่ยเขาเบื่อหน่ายสังคมในเมืองมากมายแค่ไหนเช้าวันต่อมาในระหว่างที่ทั้งคู่กำลังเดินทางเวอร์จิลที่ทนร้อนไม่ได้อีกตามเคยเนี่ยเขาก็ได้เปิดแอร์รถไปแรงสุดเลยครับซึ่งคีที่หลับอยู่เนี่ยเขาก็ห้ามเวอร์จิลเอาไว้ไม่ทันเสียแล้วครับเพราะว่าไอ้เจ้ารถยนต์คันนี้เนี่ยมันก็ได้พังลงไปก่อนซะแล้วเวอร์จิลนี่ก็แบบไม่รู้จะแก้ตัวกับคียังไงดีครับก็ทำได้แค่พูดขอโทษกับโชเฟอร์อย่างคีไปและในระหว่างที่คีกำลังดูอาการของรถคันนี้อยู่นั้นอยู่ๆเวอร์จิลเนี่ยเขาก็เดินมาเห็นอะไรบางอย่างที่มันคล้ายๆกับทองคำเข้าแต่ว่าเวอร์จิลเนี่ยเขาก็ยังไม่แน่ใจนะครับเวอร์จิลเนี่ยเขาก็เลยเรียกให้คีมาดูไอ้สิ่งนี้นั้นด้วยกันซึ่งผลปรากฏว่ามันก็คือทองคำจริงๆนั่นแหละครับเพราะว่าถ้าเป็นทองคำแท้เนี่ยมันจะไม่ไหม้เป็นสีดำเมื่อโดนความร้อนจากเปลวไฟนั่นเองและในเมื่อทั้งสองคนรู้เช่นนั้นพวกเขาทั้งสองคนเนี่ยก็รีบช่วยกันขุดทองตรงนี้ในทันทีครับและถึงแม้พวกเขาทั้งสองคนจะโชคดีเจอทองคำตรงนี้เข้าก็ตามนะแต่ว่าการจะนำทองตรงนี้ขึ้นมาจากดินได้นั้นมันก็ไม่ใช่เรื่องที่ง่ายๆเลยครับเพราะว่าทองคำก้อนนี้เนี่ยมันก็มีขนาดที่ใหญ่มหึมามากๆและแน่นอนครับว่าแรงผู้ชายสองคนกับอุปกรณ์ที่มีเนี่ยมันก็ไม่สามารถทำให้ทองก้อนนี้นั้นกระดิกได้เลยนะขุดลึกลงไปก็แล้วออกแรงผลักก็แล้วใช้รถดึงก็แล้วแต่ทองคำก้อนมหึมาก้อนนี้เนี่ยมันก็ไม่มีท่าทีขยับเลยแม้แต่น้อยครับและเวอร์จิลในตอนนี้เนี่ยเขาก็หมดเรี่ยวหมดแรงลงไปแล้วด้วยและพอคีเขาเห็นเวอร์จิลเอาน้ำดื่มมาราดหัวคีที่อยากจะด่าเนี่ยเขาก็ด่าไม่ลงครับเพราะว่าคีที่เป็นคนที่นี่เนี่ยเขาก็รู้ดีนะว่าความอดทนของตนกับคนเมืองเนี่ยมันมีความแตกต่างกันมากมายแค่ไหนก็คืออยู่กลางทะเลทรายเนี่ยแทนที่มึงจะเก็บน้ำเอาไว้กินใช่ไหมแต่นี่เวอร์จิลเนี่ยมันทำเหมือนกับว่าน้ำดื่มเนี่ยมันมีเยอะแยะมากมายไปซะอย่างนั้นและพอทั้งคู่ช่วยกันขุดทองจนเกือบจะค่ำคีเนี่ยเขาก็ได้บอกให้เวอร์จิลนั้นเลิกขุดครับบอกพวกเราเนี่ยจะต้องรีบไปหาฟืนมาก่อไฟกันก่อนมืดนะเพราะถ้ามีแสงไฟเนี่ยพวกหมาจรจัดพวกมันจะได้ไม่มายุ่งกับพวกเราและพอทั้งคู่ช่วยกันก่อไฟเสร็จแล้วพวกเขาทั้งสองคนเนี่ยก็ได้พูดคุยถามไถ่กันครับว่าถ้าขุดทองก้อนนี้ขึ้นมาได้แล้วเนี่ยแต่ละคนจะนำเงินที่ได้จากการขายทองไปทำอะไรกันบ้างคนหนึ่งเนี่ยก็บอกว่าจะนำเงินที่ได้ไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่ประเทศไทยครับซื้อบ้านสักหลังซื้อรถสัก 2-3 คันมีเมียสัก 4-5 คน ส่วนอีกคนนึงเนี่ยก็บอกว่าจะนำเงินที่ได้ตรงนี้เนี่ยไปใช้หนี้ครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็จะไปศัลยกรรมให้มันหล่อไปเลยใช้ชีวิตแบบไม่ต้องทำงานเลยไปสักปี2ปีแล้วหลังจากนั้นจะเป็นยังไงเงินเหลือมากน้อยแค่ไหนก็ค่อยมาว่ากันอีกทีหนึ่งก็แล้วกันโอ้โหแต่ละคนนี่มึงท่าทางจะมีความสุขเนาะและพอคุยกันไปถามกันมาคีเนี่ยเขาก็ได้บอกให้เวอร์จิลขับรถไปเอาแมคโครเล็กมาขุดทองครับนายเนี่ยต้องขับรถไปทางตะวันตก 2-3 วันที่นั่นน่ะมีแมคโครเล็กฉันอยากจะให้นายเนี่ยไปขอเช่ามันมาส่วนฉันเนี่ยจะคอยเฝ้าทองอยู่ที่นี่ใช้เวลาไปกลับเนี่ยไม่เกิน5วันหรอกจากนั้นพวกเราทั้งสองคนน่ะก็ค่อยแยกย้ายไปใช้ชีวิตของใครของมันแต่ก็ดูเหมือนว่าเวอร์จิลเนี่ยเขาจะไม่ค่อยเห็นด้วยกับแผนการของคีเลยครับก็คือเวอร์จิลเนี่ยเขาก็อยากจะอยู่เฝ้าทองเองมากกว่านะเวอร์จิลเนี่ยเขาก็เลยขอเปลี่ยนหน้าที่กับคีไปครับบอกเดี๋ยวฉันเนี่ยจะเป็นคนปกป้องทองเองส่วนนายเนี่ยก็ไปเอาเครื่องขุดมาก็แล้วกันซึ่งในตอนแรกๆเนี่ยคีเขาก็ต่อต้านอยู่นะครับเพราะว่าคีเนี่ยเขาก็เหมือนจะดูออกนะว่าถ้าให้คนเมืองอย่างเวอร์จิลอยู่เฝ้าทองท่ามกลางทะเลทรายเป็นเวลา5วันแล้วล่ะก็มีหวังเวอร์จิลเนี่ยมันจะต้องซีแหงแก่ตายห่าเพราะทะเลทรายแน่ๆฉันเห็นที่แกใช้น้ำแล้วแกอยู่ได้ไม่เกิน3วันหรอกถ้าน้ำกับอาหารหมดที่กลางทะเลทรายเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องตลกนะเว้ยและถึงแม้ว่าคีเขาจะพูดตักเตือนเวอร์จิลนั้นไปยังไงเวอร์จิลคนนี้เนี่ยเขาก็ยังคงยืนยันคำเดิมครับว่าตนจะอยู่เฝ้าทองที่นี่เองเช้าวันต่อมาก่อนที่คีจะแยกตัวออกไปเอาเครื่องขุดคีเนี่ยเขาก็ได้ให้น้ำ1แกลลอนอาหารกระป๋อง 2-3 กระป๋องพร้อมกับมือถือดาวเทียมกับเวอร์จิลไปครับบอกแกน่ะจะต้องคอยรับสายของฉันด้วยนะเพราะว่าฉันน่ะจะโทรมาเช็คแกอยู่เรื่อยๆและหลังจากที่คีเขาแยกตัวออกไปเวอร์จิลเนี่ยเขาก็ได้ใช้ผ้าใบมามุงแดดนั่งเฝ้าทองอยู่ตรงนี้นี่แหละครับให้เฝ้ามึงก็เฝ้าจริงๆนะมึงเนี่ยซึ่งในคืนแรกเนี่ยเวอร์จิลเขาก็สบายๆนะครับนั่งกินอาหารเพลินๆหน้ากองไฟทำอย่างกับไปเข้าค่ายปิกนิกค้างแรมไปซะอย่างนั้นหารู้ไหมครับว่าฝูงหมาจรจัดที่มันหิวโซเนี่ยพวกมันก็กำลังจับจ้องมองดูตนอยู่เช้าวันต่อมาในขณะที่เวอร์จิลกำลังทำธุระอยู่นั้นในที่สุดเวอร์จิลเนี่ยเขาก็ต้องตัดใจไม่ยอมใช้น้ำล้างครับเพราะว่าน้ำดื่มในเวลานี้เนี่ยมันก็เป็นอะไรที่สำคัญมากๆนะถ้ามึงเอาน้ำดื่มมาล้างก้นแล้วล่ะก็กูรับรองมึงได้เลยว่ามึงอยู่ไม่ถึง5วันแน่ๆและในระหว่างที่เวอร์จิลกำลังเตรียมไม้สำหรับก่อไฟในค่ำคืนนี้เวอร์จิลเนี่ยเขาก็ได้ผ่านมาเห็นซากเครื่องบินตกเข้าครับซึ่งเวอร์จิลเนี่ยเขาก็ได้นำซากตรงนี้นี่แหละครับมาทำที่พักสำหรับนอนเฝ้าทองในค่ำคืนนี้และกว่าที่เวอร์จิลเขาจะนำชิ้นส่วนมาสร้างที่พักได้เนี่ยมันก็ถือว่าเป็นอะไรที่หนักหนาสาหัสอยู่พอสมควรเลยนะครับเพราะว่าหนึ่งละเวอร์จิลคนนี้เนี่ยเขาขาไม่ดีครับสองก็คืออากาศที่นี่เนี่ยมันก็เป็นอะไรที่ร้อนเอามากๆและคนเมืองอย่างเวอร์จิลพอเหนื่อยมากๆเนี่ยมันก็ต้องดื่มน้ำมากตามไปด้วยใช่ไหมซึ่งก็ยังถือว่าใช้ได้อยู่นะครับที่เวอร์จิลเนี่ยเขาระมัดระวังในเรื่องตรงนี้เพราะถ้าเวอร์จิลดื่มน้ำแบบไม่ระมัดระวังแล้วล่ะก็แน่นอนครับว่าเวอร์จิลเนี่ยเขาก็คงจะอยู่ไม่ถึง5วันแน่ๆแล้วเวอร์จิลเนี่ยเขาก็ได้ใช้ก้อนหินตีทองจนแตกออกมาครับซึ่งไอ้ทองที่มันแตกออกมาเนี่ยมันก็ไม่ใช่เบาๆเลยนะน้ำหนักของทองก้อนนี้เนี่ยมันน่าจะได้หลายกิโลอยู่พอสมควรเลยซึ่งในค่ำคืนนี้เนี่ยเวอร์จิลเขาก็ยังสบ สบายๆอยู่นะครับถึงแม้จะหวาดระแวงฝูงหมาหิวที่กำลังจ้องมองตัวเองนั้นอยู่ก็ตามเช้าวันต่อมาสภาพร่างกายของเวอร์จิลเนี่ยมันก็เริ่มแย่ลงไปทุกทีครับเพราะด้วยบรรยากาศที่ร้อนมากบวกกับการที่เวอร์จิลดื่มน้ำน้อยมากๆนั้นมันจึงทำให้ผิวหนังของเวอร์จิลในตอนนี้เนี่ยเริ่มแตกแห้งไปทั่วทั้งตัวแล้วนั่นเองซึ่งเวอร์จิลในเวลานี้เนี่ยเขาก็เหลือแค่น้ำดื่มเท่านั้นนะครับเพราะว่าอาหารกระป๋องพวกนั้นในตอนนี้เนี่ยเวอร์จิลเขาก็ได้กินมันไปจนหมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วและการที่เวอร์จิลเขากะจะฆ่างูมากินเป็นอาหารนอกจากที่เวอร์จิลเขาจะทำอะไรงูไม่ได้แล้วเวอร์จิลเนี่ยเขาก็ยังซุ่มซ่ามทำน้ำดื่มที่มีหกไปหมดอีกด้วยและในขณะที่เวอร์จิลกำลังจะนำซากเครื่องบินไปปิดที่พักเพิ่มอยู่ๆมันก็มีผู้หญิงคนหนึ่งเดินเข้ามาหาเวอร์จิลครับและด้วยความสงสัยเนี่ยผู้หญิงคนนี้เธอก็ได้ซักถามกับเวอร์จิลไปนะครับว่านายเนี่ยเป็นใครและมาทำอะไรคนเดียวในที่แบบนี้เวอร์จิลที่กลัวว่าผู้หญิงคนนี้จะจับได้เวอร์จิลเขาก็ได้แสดงอาการขี้ระแวงออกมาอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับซึ่งผู้หญิงคนนี้เนี่ยเธอก็ดูออกด้วยนะครับว่าเวอร์จิลคนนี้เนี่ยจะต้องมีอะไรปิดบังตนไว้ในใจแน่ๆผู้หญิงคนนี้เนี่ยพยายามจะเดินไปที่แคมป์ของเวอร์จิลครับแต่ว่าเวอร์จิลเนี่ยเขาก็ได้บ่ายเบี่ยงไปนะบอกเธอเนี่ยเอาเครื่องบินไปก็แล้วกันตรงนั้นเนี่ยมันไม่สบายหรอกเครื่องบินตรงนี้เนี่ยสบายสุดแล้วซึ่งผู้หญิงคนนี้ที่ยังสงสัยอยู่เนี่ยเธอก็ไม่ยอมจบง่ายๆครับผู้หญิงคนนี้เนี่ยยังคงตามมาซักถามกับเวอร์จิลนั้นไปเรื่อยๆว่าเวอร์จิลเนี่ยกำลังปิดบังอะไรเอาไว้กันแน่ก็คือเธอคนนี้เนี่ยเธอก็ซักถามหมดเลยครับว่านายเนี่ยมาที่นี่ทำไมมากับใครและใช้อะไรเดินทางมากันแน่เพราะว่าผู้หญิงคนนี้เนี่ยเธอก็รู้นะครับว่าเวอร์จิลคนนี้เนี่ยจะต้องมารอเอาอะไรสักอย่างแน่ๆก็คือใครที่ไหนเขาจะมาอยู่ในที่แบบนี้กันล่ะจริงไหมและแล้วเวอร์จิลเนี่ยเขาก็หมดความอดทนจนได้ครับเวอร์จิลเนี่ยเขาได้ตัดสินใจฆ่าผู้หญิงคนนี้โดยการใช้พลั่วเหล็กนั้นตีผู้หญิงคนนี้เข้าไปซะเต็มแรงเลยและก่อนที่เวอร์จิลเขาจะนำศพของผู้หญิงคนนี้ไปขุดหลุมฝังเวอร์จิลเนี่ยเขาก็ได้น้ำกับอาหารของเธอนี่แหละครับมากินประทังหิวอยู่ต่อเพื่อเอาชีวิตรอดแต่ว่าเวอร์จิลเนี่ยเขาก็เพิ่งฝังศพไปได้ยังไม่นานนะครับไอหมาจรจัดหิวโซเนี่ยมันก็ดันขุดศพขึ้นมาแทะกินซากศพเล่นไปซะอย่างนั้นและหลังจากที่เวอร์จิลไล่ไอหมาตัวนี้ออกไปแล้วเวอร์จิลเนี่ยเขาก็ได้ตัดสินใจเผาศพของผู้หญิงคนนี้ทิ้งไปเลยครับเพราะถ้ามีคนผ่านมาเห็นศพศพนี้เข้าเนี่ยมันก็คงจะไม่ใช่เรื่องที่ดีสำหรับเวอร์จิลจริงไหมเช้าวันต่อมาคีเนี่ยเขาก็ได้ติดต่อเข้ามาครับบอกตอนนี้เนี่ยฉันได้เครื่องขุดมาแล้วแต่ปัญหาก็คือมันอาจจะทำให้ฉันเดินทางช้าขึ้นนะอาจจะใช้เวลานานกว่าที่เราวางแผนกันเอาไว้นายอดทนเอาไว้ก่อนนะฉันจะรีบให้เร็วที่สุดเท่าที่จะเร็วได้ซึ่งสภาพร่างกายของเวอร์จิลในเวลานี้เนี่ยมันก็เริ่มจะไม่ไหวแล้วนะครับเพราะว่าอากาศที่นี่เนี่ยมันก็ร้อนมากๆครับและอาหารเนี่ยก็ไม่มีแล้วแถมน้ำดื่มแก้ดับกระหายเนี่ยมันก็ได้หมดลงไปแล้วอีกด้วยเวอร์จิลเนี่ยก็แบบไม่รู้จะยังไงต่อดีครับทำได้แค่นอนกอดทองรอเพื่อนคีที่แสนดีคนนั้นต่อไป และพอมาถึงช่วงบ่ายในขณะที่เวอร์จิลกำลังไล่เก็บไม้มาทำฟืนอยู่นั้นอยู่ๆเนี่ยมันก็มีพายุทรายลูกใหญ่ลูกหนึ่งพัดเข้ามาครับซึ่งก็แน่นอนครับว่าแคมป์ชั่วคราวของเวอร์จิลเนี่ยมันก็โดนพายุทรายพังไม่เหลือชิ้นดีเลยนะและเวอร์จิลเนี่ยเขาก็ได้รับบาดเจ็บจากพายุทรายในครั้งนี้นั้นอีกด้วยเวอร์จิลเนี่ยโดนท่อนไม้เสียบเข้าที่หน้าท้องครับแต่ก็ดูเหมือนว่าเวอร์จิลเนี่ยเขาจะเป็นห่วงตัวเองน้อยกว่าเป็นห่วงทองนะครับก็คือแค่ได้เห็นทองอยู่รอดปลอดภัยเนี่ยกูก็สบายใจแล้วและหลังจากที่เวอร์จิลถอดไม้และดามแผลด้วยความร้อนเสร็จแล้วเวอร์จิลเนี่ยเขาก็ได้นำทรายที่อยู่บนพื้นนี่แหละครับมาทาตามตัวเพื่อป้องกันความร้อนจากแสงแดดเอาไว้และหลังจากที่เวอร์จิลหมดสติลงไปและตื่นขึ้นมาอีกครั้งเวอร์จิลเนี่ยเขาก็ได้พบกับผู้หญิงคนหนึ่งที่กำลังเล็งหน้าไม้มาที่ตนครับแล้วผู้หญิงคนนี้เนี่ยเธอก็ได้ช่วยเวอร์จิลเอาไว้ครับเธอเนี่ยได้ช่วยก่อไฟให้กับเวอร์จิลและแถมยังนำน้ำดื่มของตนนะมาให้กับเวอร์จิลได้ดื่มอีกด้วยเช้าวันต่อมาพอเวอร์จิลรู้สึกตัวตื่นขึ้นเพื่อนคีผู้แสนดีเนี่ยเขาก็ได้โทรเข้ามาครับแต่ว่าพวกเขาทั้งสองคนเนี่ยก็ยังไม่ทันได้พูดคุยอะไรกันมากมายหรอกนะครับผู้หญิงคนนี้เนี่ยเธอก็ได้เข้ามาถามกับเวอร์จิลนะว่านายนะเห็นพี่สาวของฉันผ่านมาแถวนี้บ้างไหมซึ่งไอพี่สาวของผู้หญิงคนนี้เนี่ยเธอก็เพิ่งจะถูกเวอร์จิลฆ่าตายไปใช่ไหมแล้วเวอร์จิลเนี่ยเขาก็ได้บอกปฏิเสธไปครับก่อนจะไล่ให้ผู้หญิงคนนี้ออกไปให้พ้นจากสถานที่ตรงนี้และหลังจากที่ผู้หญิงคนนี้เธอจากเวอร์จิลไปได้ไม่นานไอโชเฟอร์คีเพื่อนรักเนี่ยมันก็ได้โทรเข้ามาอีกแล้วครับบอกตอนนี้ฉันเนี่ยใกล้จะถึงแกแล้วนะฉันเห็นควันจากกองไฟแกแล้วแกสบายใจได้เลยและทันใดนั้นเองไอ้พวกฝูงหมาจรจัดหิวโซเนี่ยพวกมันก็ได้พากันมารุมล้อมหวังจะกินเวอร์จิลครับและหนังในตอนนี้ก็ได้แสดงให้เห็นว่าแท้ที่จริงแล้วคีเนี่ยเขาก็นำแมคโครเล็กมาถึงที่นี่นานแล้วนะครับแต่ว่าคีเนี่ยเขาก็จงใจหักหลังเวอร์จิลนะคีเนี่ยเขาได้ปล่อยให้ฝูงหมารุมกัดเวอร์จิลตายห่าไปอย่างน่าอนาถครับและหลังจากที่ไอ้คีนั่งดูฝูงหมากัดกินไส้เวอร์จิลจนหนำใจแล้วคีเนี่ยเขาก็ได้นำแมคโครที่ซ่อนเอาไว้ออกมาขุดทองหวังจะรวยไปคนเดียวครับแต่ว่าคีเนี่ยเขาก็ยังไม่ทันได้ลงมือขุดทองเลยนี่สิครับเพราะว่าอยู่ๆเนี่ยมันก็ดันมีลูกศรปริศนาลูกหนึ่งพุ่งเข้ามาแทงคีจนตายห่าลงไปคาที่และหลังจากที่ผู้ชายทั้งสองคนนี้ได้ตายห่าลงไปบนกองทองแล้วหนังก็ได้จบลงแต่เพียงเท่านี้ครับ ครับก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับการสปอยหนังเรื่อง Gold ถ้าเพื่อนๆพี่ๆชอบคลิปการสปอยหนังเรื่องนี้เนี่ยก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe รวมไปถึงกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับน้องเศกทำคลิปต่อไปด้วยนะครับและสำหรับคลิปนี้น้องเศกก็คงจะต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ